สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิให้เบิ่งประโยชน์ของมะนาวครับ มะนาวมีประโยชน์อย่างไรนะครับหลายๆคลิปหลายๆตอนผมก็ได้นำเสนอไปแล้วเกี่ยวกับผลประโยชน์ของการนำมะนาวมาใส่บ่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าจากมะนาว มื้อนี้นะครับผมสิเอ่อพามาเบิ่งวิธีการเอามะนาวไปใส่ประโยชน์นะครับ อ่านี่เห็นบ่ครับนี่แจกัน ครับแจกันที่มันดำมันคล้ำมันหมองนะครับเนาะ เฮาก็จะเอาบักนาวนะครับเนี่ยนะครับมาคัดนะครับมาคัดเพื่อที่จะ ให้ เอ่อให้ให้แจกันเฮานะครับมีสีเหลืองอลามปกติเฮาต้องไปซื้อบัตโซนะครับคือ น้ำยาคัดเคลือบเงาของทองเหลืองนะครับหรือว่าทองสำริดพวกเนี้ยนะครับ ให้มันเงางามวาวๆแต่ว่า บักนาวตัวนี้นะครับก็สามารถใส่ประโยชน์ได้นะครับมาเบิ่งวิธีการเนาะครับเนาะ นะครับเบื้องต้นเราก็เอาบักนาวมาผ่าผ่าสีกก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาคัด นะครับมาคัด เห็นไหมครับเนี่ย คัดไปเรื่อยๆนะครับ มะนาวนะครับมีเอนไซม์ในการ ขจัดคราบนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบไขมันคราบอย่างต่างๆนะครับ คราบพื้นผิว นี่นะครับอ่าสังเกตเบิ่งนะครับนี่ครับสีเหลืองทองมันเริ่ม เริ่มออกแล้วครับ นี่เห็นปะ สีเหลืองทองเริ่มออกแล้ว ครับนี่ก็ เป็นวิธีการแบบประหยัดนะครับบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายบ่ต้องซื้อ บัตรโซ่นะครับมาคัด นะครับเนาะเราก็ใส่ผงหน้าห้องนี่คัดคัดคัดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเห็นปะ อ่าเริ่ม เริ่มสวยงามแล้วนะครับเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะครับกับตรงนี้นะครับยังเป็นสีดำอยู่ อ่ายังเป็นสีดำอยู่นะครับนี่ข้อแตกต่างนี่ครับข้อแตกต่าง ระหว่างการ ใช้มะนาวขัดนะครับครับทองเหลืองทองสำริดนะครับให้มี ความสวยงามใหม่อยู่เสมอ นะครับลดค่าใช้จ่ายบ่ต้องไป เสียเงินซื้อ บัตโซ่นะครับหรือน้ำยาขัดเงา มาใส่เนี่ยครับ บ่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปอยู่ในวัดในว่าในบ้านในเฮือนเฮานะครับก็ไปสามารถ นำมาคัดได้นะครับ เนี่ยเห็นปะ ครับผม อ่ะยืนหลายกับเมื่อยนะครับ อ่ะนี่ครับ เห็นบ่นะครับ เหลืองอะไรเด้นี่ เหลืองละอันนี้อันนี้ฟังนี่พระท่านได้ขัดนะครับ ฟังนี่พระท่านได้ขัดนี่ฟังนี่พระท่านได้ขัด ขัดไปแล้วสามอันอันนี้อันที่สี่ นะครับตัวนี้ขัดเสร็จแล้ว อ่าขัดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเขาก็คัดคัดไปครับ อ่าคัดไป ลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับพี่น้อง เนี่ยขยี้ขยี้ขยี้คัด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  อ่าคัดให้สวยงาม ใส่แห้งกดนิดนึงก็ได้ครับหรือบอกกดก็ได้นะครับ คัดไปเรื่อยๆ อืม มันก็สิเพิ่ม ความสวยงามให้ เครื่องเคลือบเครื่องทองสำริดนะครับหรือเครื่องทองเหลืองเฮา นะครับให้มีความสวยงามบ่เสาบ่หมองเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็อ่า มะนาวมีอยู่ในบ้านเฮาครับมะนาวในบ้านเฮาเฮาก็เอามาใส่ มาคัดให้เกิดประโยชน์ นี่นะครับเนาะ อ่าคัดไปกดไปนะครับ กดไป นี่เห็นว่าเหลืองอลามแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำออกนะครับ ล้างน้ำมะนาวออก มันก็สิคงความสวยงามให้ครับ เครื่องทองสำริดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแจกันทองเหลืองทองสำริดนะครับพระพุทธรูปทองเหลืองทองสำริดหมู่นี้นะครับเราก็เอา ไปคัดได้นะครับคัดบ่อยเท่าไรยิ่งดี นะครับเพราะว่าใส่ใส่ไปโดนๆนะครับพวกคราบพวกฝุ่นเกาะไปมันก็เฮ็ดให้ ทองสำริดเฮามันเสามันมอง มันบ่สวยบ่งาม นะครับนี่ เห็นบ่ครับอ่าเหลือง อารามแล้วนะครับ มันก็บ่ถึงกับ สดใสร้อยไว้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่ว่ามันก็ ดีกว่าเฮาที่ที่บ่เฮ็ดบ่ทำเลยนะครับมันก็เสามันก็มองเนาะ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ลองนำไปใส่เบิ่งนะครับ ว่า การ ใส่ทองสำริดก็ให้ใส่มะนาวมาขัดทองสำริดเนี่ย มันเป็นจังไดนะครับผม เดี๋ยวคลิปโอกาสหน้ากาสิเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากมาตอนโอ้ยหล่นพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยด้วยครับขอบคุณครับ